สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง การใช้งานเมนูระบบรูดบัตรนะครับ ในส่วนของหัวข้อบันทึก แบบผ่าน หน้าเว็บสแกนเครื่องรูดบัตรนะครับผม ในส่วนของหัวข้อนี้จะช่วยเรื่องการบันทึกข้อมูลเข้าออก สถานศึกษาของนักเรียน ได้นะครับผม ในกรณีที่ เรา ตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ ไว้หน้าศูนย์ โดยอาจจะมีเครื่องสแกน หรือว่าการคีย์รหัสนักเรียนผ่านหน้าเว็บในการบันทึกข้อมูลนะครับผม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ มาก เราไม่จำเป็นจะต้อง มีการเช็คชื่อ เข้าสถานศึกษาผ่านสมุด การเช็คชื่อเข้าออกนะครับผม เราไปดู การใช้งานเลยนะครับผมก็เข้าไปเว็บตัว RMS นะครับผมเลือกเมนูระบบ รูดบัตรนะครับ แล้วก็เลือกไปในหัวข้อระบบรูดบัตรนะครับผม แล้วก็คลิกเลือกเปิดระบบสแกนบัตรนะครับผม เลือกประเภทเป็นการเข้าออกสถานศึกษา แล้วก็การสแกนเข้าออกด้วยบัตรนะครับผม แล้วก็เลือก สถานศึกษาที่สังกัดอยู่นะครับผมแล้วก็กดปุ่มโอเค จากตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองบันทึกข้อมูลนักเรียนสักคนนะครับผม เป็นนักเรียนปี1นะครับ58 22 01 00 03นะครับผม จากนั้น กดปุ่มตกลงนะครับผมก็จะเห็นรูปนักเรียนชื่อเข้าออกคะแนนพฤติกรรมเมื่อกี้นะครับผมได้บันทึกข้อมูล ลงไปแล้วนะครับผมแล้วถ้า นักเรียนคนนั้นใส่ซ้ำในเวลาถัดมาครับผม โปรแกรมก็บอกว่ามีการสแกนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผม คราวนี้เราไปดูข้อมูลที่เขาได้สแกน เข้าระบบกันนะครับผมก็ให้ไปเลือกที่เมนูระบบรูดบัตรนะครับ ในส่วนของเมนู ที่จะค้นหาก็คือ เมนูค้นประวัติการรูดบัตรนะครับคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกวันที่ต้องการ ตรวจสอบนะครับผม เราก็ บันทึกไปเมื่อวันที่ 9 ตุลานะครับผม ก็คลิกเรียกดูข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะ รันรายชื่อทั้งหมดมานะครับผม ของวันที่ 9 นะครับผม ท่านจะเห็นว่า record ที่ 33 ที่เราใส่รหัส นักเรียนปวช ปี 1 เมื่อกี้นะครับผม เขามีการ เข้าสถานศึกษาในเวลาบ่าย 3:22 นาทีนะครับ ขึ้นสีแดงก็คือเขามาสาย นะครับผม แต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็คือเขามาปกตินะครับผม ในส่วนของ การใช้เมนู ระบบการรูดบัตรผ่านหน้าเว็บตรงนี้ ผมก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ